สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อยนะครับสวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับเช้านี้นะฮะโอ้โห มันบ้าไปแล้วครับจอมันบูนะครับห้านัดครับยิงไปเก้าลูกนะครับเมื่อคืนทำแฮตทริกครั้งที่สองอีกแล้วนะครับนัดที่ผ่านมาก็แฮตทริกเมื่อคืนก็แฮตทริกอีกนะสำหรับจอมันบูฮาแลนด์นะครับยิงไปเก้าลูกในห้านัดโอ้โห บ้าตายนะบ้าตายแน่ๆพระเจ้านะครับโอมาฟังกันหน่อยนะครับเป๊ปกูเดล่าเนี่ยหวังว่าฮาแลนด์เนี่ยจะโฟกัสแชมป์ก่อนสถิตินะครับ และอย่าเพิ่งไปเปรียบเทียบกับกูนาเกโร่นะครับอันนั้นคือตำนานของเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้นะฮะมาฟังกันหน่อยนะครับ เป๊ปกูเดล่าครับกุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยบอกว่าเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ครับคงไม่ปลื้มแน่ๆจะหากตัวเองเนี่ยทุบสถิติพรีเมียร์ลีกได้แต่สุดท้ายเนี่ยทีมมันไม่ได้แชมป์นะครับหลังเกมเมื่อคืนครับที่ถล่มใส่นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับและตัวเองก็ทำแฮตทริกครั้งที่สองสำหรับเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ครับเมื่อคืนถล่มไปหกประตูต่อศูนย์นะครับเละเทะเลยสำหรับฟอเรสต์นะครับ หัวหอกจอมันบูอย่างฮาแลนด์ครับออกสตาร์ทเส้นทางค้าแข่งกับทีมเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ได้อย่างน่าทึ่งมากๆนะครับเมื่อทำไปแล้วเก้าประตูหนึ่งแอสซิสต์จากห้านัดแรกบนพรีเมียร์ลีกอังกฤษแบ่งเป็นสองแฮตทริกครับในนัดที่ชนะคริสตัลพาเลซนัดก่อนแล้วก็ฟอเรสต์เมื่อคืนครับโอ้โหสองแฮตทริกแล้วนะครับอยากจะบอกว่าสถิติเก้าลูกจากห้านัดครับถือเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนนะครับและทำลายสถิติเดิมที่กูนาเกโร่แล้วก็มิควินเนี่ยทำได้ไว้ที่แปดประตูนะฮะ พอหลังจบเกมครับเป๊ปกูเดล่าครับยืนยันเลยนะว่าสถิติที่ฮาแลนด์เนี่ยทำได้จะไร้ความหมายแน่ๆสำหรับตัวนักเตะถ้าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทีมไม่ได้แชมป์มาครอบครองนะฮะ เรามาฟังคำพูดของเป๊ปกูเดล่ากันหน่อยก็บอกว่า เอ่ออะไรที่เขาทำที่นอร์เวย์ออสเตรเลียเยอรมนีเขาทำได้ที่นี่สัมผัสวันแรกเขาทำประตูได้ซึ่งแน่นอนฮูเรนอันวาเรสก็ทำได้ดีเหมือนกันเรามีศูนย์หน้าที่น่าทึ่งมากๆเขายิงประตูได้เสมอแต่เขาก็สามารถหยุดทำประตูได้เวลาที่เราเนี่ยเล่นไม่ดี เราพยายามเล่นในแนวทางที่เหมาะสมเพื่อความจริงที่ว่าเราสามารถสร้างโอกาสให้ผู้เล่นที่มีพรสวรรค์ในแดนหน้าของเราทำประตูได้ ผมคิดว่าอะไรที่เราต้องการก็คือการคว้าแชมป์ ทำความรู้จักกับเขาอีกสักนิดผมไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะมีความสุขหรือเปล่าถ้าทำสถิติได้แต่เราไม่ได้แชมป์ ถ้าเราเล่นดีเขาจะมีโอกาสมากขึ้นเล่นดีอย่างที่สโตนเล่นรวมไปถึงคายวอลเกอร์โรดี้และแบรนาโดซิวาก็ด้วย นี่คือเป้าหมายของเราที่ต้องช่วยเหลือเหล่าผู้เล่นพรสวรรค์ฮูเลียนอัลวาเรสเควินเดบรอยริยาดมาเรสต่างก็โชว์คุณภาพของพวกเขาออกมา นอกจากนี้ครับเป๊ปกูเดล่าเองเนี่ยยังให้เกียรติเซร์คิโอ กุนอาเกโร่ครับบอกว่าฮาแลนด์เนี่ยยังห่างไกลที่จะนำไปเปรียบเทียบกับศูนย์หน้าระดับตำนานของสโมสร แม้หัวหอกรุ่นน้องอย่างฮาแลนด์ครับจะเพิ่งทำลายสถิติรุ่นพี่อย่างกุนอาเกโร่ยิงได้มากกว่าหนึ่งประตูจากห้านัดแรกก็ตามนะครับเป๊ปบอกว่า เออซิโก้กุนเกโรนะคือตำนานไม่มีใครทำลายตำแหน่งนี้ในหัวใจของเหล่าแฟนบอลเรือใบสีฟ้าได้ กับประตูที่มีความสำคัญมากที่สุดในประวัติศาสตร์ยุคฟุตบอลสมัยใหม่ ส่วนฮาแลนด์เนี่ยก็มีคุณภาพที่จะไปยืนในจุดจุดนั้น สิ่งที่กุนเกโรทำมันอัศจรรย์มากๆ แต่ฮาแลนด์มีพรสวรรค์เมื่อแมนซิตี้ซื้อตัวฮาแลนด์มาร่วมทีม ทุกคนพูดถึงสิ่งที่เขาทำมาในอดีต สิ่งที่เราต้องทำคือช่วยให้เขา หวังว่าเขาจะสนุกกับการทำประตูแล้วก็การเล่นได้อย่างสนุกสนานนะสำหรับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์เอาใจช่วยละกัน อันนี้ก็คือบทสัมภาษณ์ของเป๊ป กัวเดล่าหลังจบเกมเมื่อคืนครับที่ถล่มนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป หก ประตูต่อศูนย์ถือว่าเละเทะเลยสำหรับน้องใหม่อย่างฟอเรสต์นะครับ โอ้โห จอมมันบูคือเกินคาดจริงๆนะครับ ห้า นัดล่อไป เก้า ลูกครับ ทุกคนคิดว่าไง คอมเมนต์ก็มาให้ผมหน่อยนะครับสำหรับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเช้าแบบนี้ครับ สวีดัสสวัสดีครับ